สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ยามกลางวันวันนี้นะครับ มารับชมนะฮะวัตถุมงคลพระปิดตาของพระอาจารย์สุริยันนะครับ อีกหนึ่งเกจิที่ร่วมพุทธาภิเษกก็โดยปู่มหาศิลานะฮะพระอาจารย์ต้อมท่าสะแบง และอีกหลายเกจิอาจารย์นะครับที่ร่วมพุทธาภิเษกรุ่นนี้กับพระปิดจินพระปิดตาจินดามณีรุ่นรวยๆครับนะเป็นของพระอาจารย์สุริยันครับ วันนี้มาให้พี่เกือบ ยี่สิบ รายการ ให้พี่ๆได้รับชมกันกับราคาแบ่งปันนี้ไปหามาให้พี่จะได้บูชากันพี่อีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมนะฮะมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับพี่ชายเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกครับ รายการที่หนึ่งกันเลยครับนะนะครับ เริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับนะครับ รายการแรกนะครับมาเป็นเนื้อผงไม้หลังคาหลวงปู่คำพันธ์พี่นะครับ เนื้อผงไม้หลังคาหลวงปู่คำพันธ์ปิดทองด้านหน้า เลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับเนี่ยสวยๆเลยพี่ชายนะ รายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สองร้อยสี่สิบบาทพอพี่รายการที่หนึ่งพร้อมจะส่งนะพี่นะราคานี้พร้อมจะส่งครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สองครับนี่รายการที่สองครับสวยๆเหมือนกันครับพี่นะรายการนี้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับนะสวยๆปิดแผ่นทองครับนะฮะเลข code number หมายเลขหนึ่งเก้าสองเลข code number หมายเลขหนึ่งเก้าสองครับนี่รายการนี้ครับ นี่ฮะสวยงามครับพี่นะครับนะสองร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับรายการที่สองนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่สามครับ นะฮะ รายการที่สามรายการนี้นาเนื้อเขียวก้านมะลิครับเนื้อเขียวก้านมะลิครับรายการนี้นะครับปิดทองนะครับเลข code number หกสองนะครับเลข code number หมายเลขหกสองครับรายการที่สามนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับรายการนี้ฮะ นี่รายการที่สามนะครับนี่ฮะสองร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับนะถ้าใครจับคู่ได้พี่นะคู่ละสี่ร้อยบาทพี่มารับไปได้เลยนะครับรายการนี้นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับนี่นะสวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับนะสำคัญเลยนะครับตรงที่เป็นแข้งเงินนะฮะแข้งเงินและก็หน้าเงินนะครับโอ้โห นะถือว่าทีเด็ดเลยครับนะโอ้โหนะ รายการนี้เลข code number สิบห้าในของที่สองร้อย สองร้อยสามร้อยพอพี่อย่างนี้ถือว่าเป็นองค์ masterpiece เลยนะองค์นี้มวลสารแน่นๆฮะนะฮะขอที่สามร้อยบาทพอพี่รายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าครับ <coughs> รายการที่ห้าครับขอนำเสนอนะครับเป็นรายการนะฮะ ผิวสายรุ้งครับนี่นะ สายรุ้งองค์ว่านไผ่ดำนะครับนะจะเป็นแข้งคู่ฮะแข้งเงินแท้คู่นะครับนะฮะ สวยๆเลย เลข code number นะครับนะนี่ เลข code number หมายเลข ห้าสิบหกนะ เลข code number หมายเลขห้าสิบหกครับพี่นะครับรายการที่สี่นะครับขอที่สองร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะพิเศษให้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งครับ รายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งนะครับ นะฮะ นี่ฮะหน้ามวลสารครับ เลข code number หมายเลขหนึ่งหกหนึ่งครับเนี่ยหนึ่งหกหนึ่งครับพี่นะครับรายการที่หกนะเอาไปสองร้อยสี่เอ่อสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่หกนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดครับรายการนี้นะครับ เป็นสายรุ้งนะครับนะเป็นผิวสายรุ้งตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองหน้าครับ นะครับรายการที่เจ็ดนะครับผิวสายรุ้งนะฮะตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองหน้าเลข code number เก้าสิบเอ็ดนะเลข code number เก้าสิบเอ็ดครับพี่นะฮะรายการที่เจ็ดนะครับ นี่นะ รายการนี้ขอแบ่งให้พี่ๆนะครับรายการนี้ขอแบ่งให้พี่นะครับนะนี่ ที่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปดครับ <coughs> รายการที่แปดครับรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะครับนะคลุกมวลสารนะครับเนื้อว่านไผ่ดำคลุกมวลสารเลข code number หมายเลขรองแม่ทัพครับหมายเลขสองรายการนี้ขอที่สองร้อยบาทพอพี่นะครับสองร้อยบาทพอพี่รายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวนะครับก้านมะลิเขียวมรกตนะครับนี่ฮะ นี่ครับสวยๆครับรายการนี้นะครับเนื้อเขียวก้านมะลินะครับ คุกจีวรนะครับนะคุกจีวรนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบครับนี่รายการที่สิบนะครับนะเลข code number หนึ่งหกสองนะครับเลข code number หนึ่งหกสองกับรายการนี้นะครับ เนื้อผงไม้นะครับนี่เนื้อผงไม้คุกจีวรหลวงปู่นะครับนะเนื้อผงไม้หลวงปู่คำพันธ์นะครับผงไม้หลังคานะครับ รายการนี้นะครับคุกจีวรนะฮะพระอาจารย์นะครับนะเอาไปสองร้อยบาทพอพี่ชายนะครับนะมีจำนวนจำกัดนะครับแบบนี้นะรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อเขียวก้านมะลิครับ สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อเขียวก้านมะลิครับตะกรุดเงินแท้สามดอกครับเนียนๆเลยพี่นะ เลข code number หมายเลขสี่สิบหกครับรายการที่สิบเอ็ดเนียนๆสวยๆเลยนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองที่สวยพี่ม้วนสารแน่นๆกับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ รายการนี้นะฮะนี่สวยๆเลยนะครับเป็นเนื้อดำใบลานรวยม้วนสารนะครับตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกนะเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่นะตะกรุดเงินแท้ครับพี่นะม้วนสารแน่นๆครับนะเจ็ดสิบเอ็ดนะรวมมันได้แปดเลขสวยด้วยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปรายการที่สิบสาม รายการที่สามก็เป็นรายการเดียวกันครับพี่นะครับเลข code number มาที่สี่สิบสามรายการเดียวกันพี่นะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะสองร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันพี่นะครับรายการที่สิบสามนะต่อมารายการที่สิบสี่ครับ สิบสี่เลข code number หกสิบสามรวมกันได้เก้านะครับรายการนี้เนื้อเท้าผงธูปนะครับมวลสารกำไรเงินแท้คู่ครับ กำไรเงินแท้คู่นะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะสวยๆเลยสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่นะครับ นี่ฮะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับนะรายการที่สิบห้ารายการนี้เปิดขึ้นมากับรายการนี้ครับเป็นเนื้อผงไม้นะครับนะหลังคาหลวงปู่คำพันธ์นะฮะตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ เลข code number มันได้เก้าสิบสองครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะที่สองร้อยขอโทษนะครับนะสะดุดนิดหนึ่งพี่นะครับนี่รายการที่สิบห้านะ นี่ฮะตะกรุดสามกษัตริย์นะเนื้อไม้หลังคาหลวงปู่คำพันธ์เลข code number เก้าสิบสองนะ รายการนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบห้าต่อมารายการที่สิบหกรายการสุดท้ายรายการนี้เนื้อเทาผงธูปนะครับนะฝังท้องไหลฮะเลข code number หมายเลขห้าครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายรายการที่สิบหกครับนะสำหรับนี้ครับมีแบ่งปันที่พี่สิบหกรายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถเลือกได้เลยนะครับนะสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนะครับจาก อี พี วันนี้นะครับนะชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้สำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ